เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมากกว่า
พี่เทพโดนพักงาน เรื่องอย่างนี้ถ้าพี่เทพโดนไล่ออกล่ะ อย่างนี้ฉันก็อดเป็นคุณนายผู้ว่าสิ เฮีย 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 เฮียบอกว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับพี่เทพไง แล้วนี่เขาถึงขั้นจะโดนไล่ออก อย่างนี้ฉันก็อดเป็นคุณนายผู้ว่าน่ะสิ
บ้า ไอ้เทพอ่ะมันแค่เกษตรอำเภอตอกต่อย มันจะเป็นผู้ว่าได้ไงประสาท
ไม่รู้ล่ะถ้าพี่เทพโดนไล่ออกและฉันไม่ได้เป็นคุณนายผู้ว่าฉันไม่ยอมด้วย
หรืออย่ามาทำตัวน่ารำคาญได้ปะฮะถ้าจะโทษก็ไปโทษป้าโทษไอ้คุณไพทัศน์นู่นดิ
แล้วคุณไพทัศน์มันอยู่ที่ไหนล่ะ
อัวจะรู้ไหมอัวหน้าเหมือน จี พี เอส เหรอ
ไม่รู้ล่ะถ้าเฮียไม่ช่วยพูดกับป๊านะว่าจะแฉให้คนทั้งโลกมันรู้เลยว่าเฮียใช้ใครให้ไปเอาหลักฐานมาคอยดู
โถ่เว้ย อะไรกันนักกันหนาวะ อุ้ย
ตรง มีอะไรอะฮะ
ขอโทษทีนะครับที่ต้องเรียกพี่เทพมาคุยที่นี่ ผลตรวจสอบลายนิ้วมือออกมาแล้วครับ มีสองตัวอย่างครับที่ได้จากลิ้นชักและกระสอบเอกสาร มีซ้ำกันสองตัวอย่างครับพี่ อันนี้ของพี่ครับ ส่วนอันนี้ ไม่ใช่
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเป็นใคร
พี่เทพ
แต่เขาเป็นคนดีมากนะตรง รักครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าแม่ป่วยอยู่
ก็แสดงว่าช่วงนี้ เขาต้องใช้เงินเยอะเป็นพิเศษ
พี่ว่าคนอย่างเขาไม่น่าจะทำอะไรไม่ดี
เอาอย่างนี้ครับพี่เทพ ผมมาลองทดสอบดูก็ไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวพี่เทพลองเรียกเขามาคุยดูเผื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ผมต้องการเงินเพิ่ม
เงินเพิ่มเหรอ เพื่ออะไร
ก็ไอ้เจ้าหน้าที่บ้าบอนั่นน่ะดิ มันจะแฉ
จะแฉ แฉอะไร
แฉเรื่องที่เราไปขโมยข้อมูลในไทยเทพอะดิ
แล้วไง
ถ้ามันแฉ เราก็เดือดร้อนนะดิ ผมขอแค่แปดหมื่นเอง
ทำไมผมต้องให้คุณด้วย ผมไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความตามที่พูด
พูดหมาๆแบบนี้เราก็เดือดร้อนนะดิ
อย่ามาใช้คำว่าเราที่นี่ คุณก็คุณ ผมก็ผม ไม่เกี่ยวข้องกัน
ก็ถ้าเกิดมันแฉ เราก็เดือดร้อน
คิดให้ดีๆนะ คนที่เดือดร้อนเนี่ย คือคุณ ไม่เกี่ยวกับผม
ป๊าอัวไม่ยอมอะเรื่องนี้อัวไม่ยอมอะป๊า
อัวไม่ยอมนะป้าอัว
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยแล้วเรื่องใช้อัวทำยังไง
ไม่รู้ล่ะไหนคุณไพทัศน์บอกว่าพี่เทพจะไม่เดือดร้อนแต่นี่แหละเขาจะถูกไล่ออกงี้ฉันก็อดเป็นคุณนายผู้ว่าน่ะสิ
และไอ้เจ้าหน้าที่อ่ะมันบอกว่ามันจะเอาเงินเพิ่มอีกต้องแสนหนึ่ง อัวเลยไปบอกไอ้ภัยทัศน์มันบอกว่ามันไม่สน
เฮ้ยมาทำอย่างนี้ได้ไงวะ
มันยังมาบอกอีกนะว่าให้ป้าออกตังค์ไปดิมันไม่สนมันไม่เดือดร้อน
ไอ้เฉาถุยไอ้เก๋าเจ้งเอ้ยทำอย่างนี้กูก็เดือดร้อนอยู่วะ ไม่ได้ กูต้องจัดการกับมัน
จัดการ
โทรไปหามันเลย เฮ้ย มันตัดสายอัวทิ้งอ่ะมันไม่ยอมคุยกับอัว
ไอ้โง่เอ้ย น่ารำคาญ
ป้าโทรไปเลยโทรจิกมันเลยโทรเลย
ป้าอีอัวไม่ยอมนะป้าโทรอีกโทรเลย
เฮ้ย หรือว่า ว่าจะโดนหลอกอีกคนหรือวะ
ไม่ได้ป้าถ้าโดนหลอกป้าต้องแฉมันป้าแฉหมดเลย
จะบ้าแฉมันได้ยังไงถ้าแฉไปก็โดนยึดเงินไปนะสิฮะ เดี๋ยวจะเสียการใหญ่
ไม่รู้ล่ะเรื่องนี้ป้าต้องรับผิดชอบไม่งั้นอัวก็ไม่ยอมเหมือนกัน
โห
อัวก็ไม่ยอมป้าต้องหาเงินมาให้อัวแสนหนึ่งไม่งั้นอัวติดร่างแหไปอ่ะอัวจะมีอัวจะมีประวัติไม่ได้ป้าเข้าใจไหม้
เฮ ยเดี๋ยวพวกเราก็อย่าเพิ่งโวยวายกันได้ไหมวะ ให้ว่าใช้ความคิดหน่อยสิ
นี่เป็นสัญญาซื้อขายที่ดินของชาวบ้าน ส่วนใหญ่ก็จำนองไว้กับเถ้าแก่เสง ท่านเอาไปจัดการต่อได้เลย
อืม จัดเอาไปจัดการต่อให้เสร็จ ไป
ถือว่าผมทำให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะ
นี่มันแค่ดอกเบี้ยเองนะ
ท่านหมายความว่ายังไง
ก็เงินที่คุณเอาไปจ่ายให้ตาแก่เสงทั้งหมดมันเป็นเงินของผม คุณยังไม่เคยคืนเงินอะไรผมสักบาทหนึ่ง แต่ที่คุณทำทำมาให้ผมเนี่ย ถือว่าเป็นการจ่ายดอกเบี้ยกันแล้วกัน
อย่างงี่เง่า บอกแล้วว่าเวลามีน้อย รีบทำงานให้เสร็จ แล้วแกก็จะได้ส่วนแบ่ง ให้ไว
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ ดื่มน้ำก่อน
ขอบคุณครับ คุณเทพสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
แล้วคุณเทพมีธุระอะไรกับผมครับ
เปล่าหรอกครับ ผมได้ข่าวว่า คุณแม่คุณไม่สบายเหรอครับ
คุณเทพรู้ได้ไงครับเนี่ย
ผมมีเพื่อนเป็นหมอที่โรงพยาบาลนะครับ นี่ถ้ามีอะไรใช้ผมช่วย บอกได้เลยนะครับ
ครับ แล้ว เรื่องตั้งกรรมการของคุณเทพล่ะครับ ไปถึงไหนแล้วครับ
ใกล้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังสืบสวน ถ้าคุณมีข้อมูลอะไร บอกผมได้นะครับ
ผมไม่มีครับ ผมไม่ทราบอะไรทั้งนั้นเลยครับ ครับคุณหมอ งั้นเลยครับ ขอบคุณครับ คุณหมอย้ายแม่ผมไปห้องพิเศษ คุณหมอบอกว่า คุณเทพเป็นธุระจัดการ
ไม่ต้องคิดมากนะครับ ผมอยากช่วย
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนหาคนที่ล้วงข้อมูล ถ้าคุณมีอะไรจะบอกผม รีบบอกนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
มาทำไม ใครเขาเชิญหล่อน
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณหนู เธอไม่เกี่ยว
นี่เธอ
อย่า มีธุระอะไรก็ว่ามา
แล้วแล้วถ้าฉันบอกว่าฉันท้องกับพี่เทพล่ะ จะเชื่อฉันหรือเปล่า
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก